ตลกไหม หมายจับนี่แหละครับ ข้อหาอะไรรู้ไหมครับ เอาสั้นๆ ผิดพรบคอม นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
จำนวนไม่เป็น ล้าน2ล้านเหมือนแต่ก่อนในอดีตที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานครมันก็ 4-5 แสนก็ชนะกันขาดแล้วผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมันไม่ควรทำไง ทำในสิ่งที่ควรทำโอ้ยพลเอกประยุทธ์อุตส่าห์ลงไปหาเสียง โอ้ยฝ่ายกุนซือวางแผนจะให้พลเอกประยุทธ์ไปหาเสียงหวังนะไปพบเจอประชาชนแล้วหวังคะแนนนิยมจะกลับมาพลังประชารัฐโอเคจะปล่อยประชานิยมลงไป นะครับทำบัตรประชารัฐเพื่อหวังทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่าเป็นเล่นหวย 8,000 กว่ารายหาเรื่อง นะใครวางยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเรื่องนี้ก็พิจารณาให้ดูนะพิจารณาให้ดีนะวางหลักผิด แล้วเดินเกมแบบนี้ฟันธงเลย เป็น negative sum game สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเรื่องหวยเนี่ยที่ต้องการให้เหลือ80 บาท ตอนนี้ก็กำลัง go so big ไปดูในเชิงปรากฏการณ์มีการออกหมายจับมีการแถลงตอบโต้มีการซัดกันไปมาแนวทางของหวยเนี่ยมันจะเป็นยังไงตอนนี้กำลังลามเข้าสู่กรรมาธิการและแน่นอนมันจะลามเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ความเป็นธรรมให้เราแล้วกันครับนะครับวันนี้ที่เรามาชี้แจงเพราะว่าเราต้องการความเป็นธรรมไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับใครนะครับแค่ต้องการความเป็นธรรมว่าเฮ้ยวันนี้เราคืออะไรนะฮะเรามีจุดประสงค์อะไรนะครับผม ประมาณนี้ ยังครับไม่เจอครับ ก็เดี๋ยวให
ตามกฎหมายครับเป็นไปตามกฎหมาย
้พี่ทนายอนันต์จัดการเลยครับ เดี๋ยวเราประกาศแล้วกันครับเพราะตอนนี้ก็ผมก็ยังคิดไม่ออกตรงนะฮะ ตอนนี้หยุดชั่วคราวก่อนครับ ครับหยุดชั่วคราวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้เต็มที่ครับ
ครับเราแสดงความบริสุทธิ์ใจ
นะครับ ถูกต้องครับ ก็ถือว่าเสียหายไป10 ล้านครับ
โดยเฉพาะ
นะฮะ
ชื่อเสียง
โดยเฉพาะชื่อเสียงนะครับสื่อที่ลงไปหลายๆอย่างก็ไม่มีความเป็นธรรมให้ผม นะครับก็เสียหายเยอะนะครับผมเดี๋ยวให้พี่จัดการแล้วกัน
ครับ
ครับ ชั่วคราวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวรอประชุมอีกทีนึง
รอคิดออกนะ <laughs> รอคิดหาทางก่อนว่าจะยังไงต่อนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือวันนี้เราก็ต้องมา กู้ชื่อเสียงของเราก่อน นะครับ ไม่เคยครับ ไม่เคยครับคือเราเหมือนกับไม่คุยกับใครเลยนะฮะเราก็ดุมๆทำของเราไปนะครับอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้เขาเลยหมั่นไส้หรือเปล่า ยังอยู่ในระบบครับยังอยู่ในระบบครับ ก็คือไม่คือ Data อยู่ในระบบแล้วคุณสมัคร Facebook อ่ะ
น้องก็เข้ามาได้
ถูกไหมคุณสมัคร Facebook ก็คือ Data มันมีอยู่แล้ว แต่วันนี้คุณจะขายหรือไม่ขาย อันนี้คือเรื่องของคุณแล้ว
น้องก็เข้ามาได้น้องมีสัก
นึกออกไหม
ตลกไหม หมายจับนี่แหละครับข้อหาอะไรรู้ไหมครับ เอาสั้นๆผิดพรบคอม นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ส่วนข้อหาอื่นๆเนี่ยมันหน่อมแนมมาก กลิ้งเลย แค่ข้อหานี้ใช่อัตราโทษเกิน3 ปีออกหมายจับได้ผมไม่เถียง แต่คุณแทมเนี่ยเขามีหลักแหล่งแน่นอนมีอาชีพที่มั่นคง ไม่ใช่อาชญากรนะ ไม่ใช่อาชญากรคุณทำอย่างเขาเป็นอาชญากรเอาคนไปตั้งเกือบ20 คนเอานักข่าวไปด้วย คุณทำอะไรอยู่ นะครับคุณออกข้อหามาเนี่ยผมอยากจะบอกพนักงานสอบสวนนะครับ เวลาคุณแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยคุณเหลียวหลังไปมองหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้มาตรา157กับมาตรา200เนี่ยมันวิ่งตามคุณมาหรือเปล่า มาตรา200เนี่ยแกล้งผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา แจ้งข้อหานะครับอัตราโทษจำคุกตลอดชีวิตนะ คุณเหลียวหลังไปมองไหมว่ามันวิ่งตามคุณมาไหม แล้ววันนี้คุณเอามาตราที่กระจอกกระจอกเนี่ยนะ มาจับผมเตะตัดขาผมไม่ให้คุณแทมมานั่งตรงนี้ คุณคิดอะไรอยู่ ผมว่านักข่าวประชาชนเขาจะคงทั้งประเทศคงจะรู้แล้ว แล้วคุณมาแถลงข่าวว่ากำลังออกหมายจับแถลงข่าวใหญ่โตเลย คุณคิดอะไรอยู่ คุณไม่รู้คู่ต่อสู้คุณเลยว่า ผมไม่ได้ว่าเป็นคนเก่งนะ แต่ผมอ่ะไม่มั่ว ไม่เคยมั่ว หลักกฎหมายผมอ่ะ ปึ๊กนะครับ ผมจบนิติศาสตร์บัณฑิตเนติบัณฑิตจบปริญญาโท เป็นทนายมา37 ปีนะครับผมไม่เคยมั่วแล้วไม่เคยวิจารณ์คดีใครมั่วๆผมไม่ทำเด็ดขาดเพราะว่าผมไม่รู้ข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเตะตัดขาผม ผมก็จะเตะตัดขาคุณเหมือนกันเอาดูที่คนละหมัด แล้วเรื่องไม่จบง่ายๆนะ
ในเชิงปรากฏการณ์ที่เราเห็นก็คือมีการจับกุมนะครับออกหมายจับ เจ้าของเว็บ มังกรฟ้า นะครับซึ่งเจ้าตัวอายุ30กว่าเป็นคนเชียงราย นะครับมีความชำนาญเรื่องของทำแอปพลิเคชัน เกี่ยวกับไรเดอร์ต่อมาก็มาทำหวยนะครับพอมาทำหวยเสร็จตอนนี้กองสลากยกเลิกนะครับ ในส่วนของคนที่ไป เอาโควต้าไปขายให้ ทางมังกรฟ้าเนี่ยนะครับ ทั้งหมด 8,000 กว่าราย นะครับที่สำคัญก็มีการออกหมายจับแจ้งข้อกล่าวหา4ข้อกล่าวหานะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องของขายหวยราคาแพงนั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะเหตุการณ์นี้ชุลมุนนะ แลมโบ้อีสานนะหรือดร.แลมโบ้เนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหว นะครับบอกว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งไม่ได้เป็นการเตะขากองสลากยืนยันนะครับว่าจะ คณะกรรมการนะที่มีแลมโบ้เป็นประธานยืนยันว่า1จะมีการตั้งจุดขาย หวยนะครับ80 บาทเนี่ยในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับให้เป็นตัวแบบเหมือนกับธงฟ้าอะไรประมาณนี้2นะครับเขาเสนอว่าควรจะมีการเอาผิดผู้ที่ขายหวยเกินราคาเพิ่มสูงขึ้น นะครับ3ที่สำคัญก็ จะมีการขายสลากออนไลน์นะครับซึ่งแน่นอนฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกำลัง go so big ลามไปลามไปลามไปแล้วนะฮะและตอนนี้ถ้าบูเรื่องหวยมันก็รู้เรื่องหวยแต่ตอนนี้มันกำลังกระทบ ในเรื่องของการเลือกตั้งนะผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สิ่งที่เราเห็นนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็กำลังลงพื้นที่ นะครับเพื่อที่จะ สร้างคะแนนนิยมนะก็พยายามลงพื้นที่รอบๆทำเนียบรัฐบาลนะเจอในประชาชนต่างๆก่อนหน้านี้ฝั่งเพื่อไทยบอกนายกรัฐมนตรีลงแบบนี้ นะฮะ เป็นเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแบบนี้เจตนาลงที่จะให้การสนับสนุน พรรคการเมืองของตนเองหรือเปล่านะที่เสนอตัวให้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย พลเอกประยุทธ์เจตนารมณ์ทำแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยผิดกฎหมายการเลือกตั้งแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยันว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำเนี่ยไม่ผิดกฎหมายการเลือกตั้งไม่เกี่ยวอะไรเลยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องเดินลงพื้นที่แล้วก็ไม่ได้แสดงสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองแต่อย่างใดเป็นการเดินไปเยี่ยมประชาชนตามปกติซึ่งช่วงนี้ นายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปเยี่ยมประชาชนมากขึ้นนะครับทำไมกำลังมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร นะครับเรื่องของหวย นะฮะซึ่งกำลัง go so big ไปกันใหญ่เนี่ย นะผมก็เรียนไปแล้วนะบอกว่าไปเดินหลักยุทธศาสตร์การเมืองจริงๆไม่ต้อง ไป มุ่งไปเรื่องของการทำลาย นะครับหรือว่าไปการไปจับกลุ่ม มังกรฟ้าหรือเว็บไซต์ต่างๆที่เขาทำกันอยู่หรอกจริงง่ายมากเลย หลักของมันที่เดินอยู่ตอนนี้ หนึ่งทำให้หวยเนี่ย80 บาทให้ได้ นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยปัญหาของมันไม่ใช่หวยที่80 บาท ถ้าในเชิงปรากฏการณ์นโยบายของกรรมการของแลมโบ้ต้องการในหวย80 บาทไม่ใช่ อย่างที่ผมเรียนมาแต่แรกเนี่ยการจะนำรายได้เข้าประเทศเนี่ยนะครับจะต้องทำที่หวยและคาสิโนของใกล้ตัวเลย นะครับ หวยเนี่ยของที่ทำได้ง่ายๆเลยคณะกรรมการกองสลากสามารถออกระเบียบและสามารถดำเนินการได้โอเคเขาตั้งกรรมการขึ้นมานะครับแล้วก็จะทำให้มันถูกกับตั้งออนไลน์หาเรื่องตั้งออนไลน์ก็ทำให้คนเสียผลประโยชน์ไม่พอใจ ตอนนี้สิ่งที่ผิดพลาด ผมเรียกว่าเป็นการผิดพลาดนะ ไป เดินเกมจับกลุ่ม นะครับผู้ค้าออนไลน์พอไปจับกลุ่มผู้ค้าออนไลน์แจ้งข้อกล่าวหา4ข้อกล่าวหาปิดเว็บไซต์ นะแน่นอนคนที่ องค์กรสมาคม นะฮะ มูลนิธิต่างๆนะครับองค์กรของรัฐหรือองค์กรอะไรก็แล้วแต่ที่ ไปได้โควต้าหวยเป็นพ่อค้าคนกลางเอาไปให้กับมังกรฟ้าและเว็บอื่นๆเนี่ย <coughs> นะฮะก็ถูกตัดโควต้าตั้งแต่วันที่16เมษายนเป็นต้นไปก็ถูกตัดโควต้า นะครับคนฟังเนี่ยก็ตัดโควต้าก็ตัดไปนี่ไม่เห็นเป็นไร สิ่งที่มันตามมาคืออะไรทราบไหมหนึ่งมันกำลังเลือกตั้งกรุงเทพ สอง สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในระหว่างนี้ก็คือ ม็อบ 8,000 กว่าองค์กรเกือบ 9,000 องค์กร นะ องค์กรละ1คน เกือบหมื่น นั่นหมายความว่าจะเกิดการแรงต่อต้านในการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครแน่นอน จะรับผลกระทบกับผู้สมัครเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐและฝั่งของรัฐบาล งานนี้มันไม่ได้เข้างานไม่เข้าที่กองสลาก งานนี้ไปเข้ากับการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร <coughs> ซึ่ง ควรจะทำไหมมันไม่เหมาะกับช่วงเวลา มันไม่เหมาะกับโอกาสการเมืองมันมีเวลาของมันมีจังหวะของมันเนี่ยมันเป็น negative sum game พอเรื่องของเลมโบ้คลิปโพนะครับสิ่งที่ตามมาก็เป็น negative นะ เจอนี่อีกไปจับอีกก็แทนที่ว่าผมเรียนเนี่ยว่าแทนที่จะไปไล่จับเขามันเสียเวลาทำไมก็เอามาคุยวางหลักการมันเก่งด้านนั้นเก่งด้านนี้ก็มาวางเงื่อนไขดิก็กระจายอ่ะให้ขายให้มากที่สุดขายได้ง่ายที่สุดขายได้เยอะที่สุดกองสลากก็เป็นคนกลาง นะครับค่าแพลตฟอร์มมาเท่าไหร่ก็กำหนดค่าแพลตฟอร์ม ก็ไม่ต้องไปลงทุนสร้างแพลตฟอร์มอะไรให้มันยุ่งยาก นะก็ให้เอกชนนี่มันขายไป นะเราก็เป็นคนกลางในการดำเนินการแค่นี้ก็จะมีรายได้เข้าประเทศ หวยที่แพงก็ต้องไปแข่งกับออนไลน์มันก็ถูกลงโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปตั้งจุดต่างๆให้มันเสียเวลาของง่ายๆนะครับ สร้างแพลตฟอร์มในขณะสร้างแพลตฟอร์มก็สร้างแพลตฟอร์มใหม่ หวยบนดิน หวยใต้ดินเอาขึ้นมาให้หมด แค่นี้ ซื้อ เลือกหมายเลขไหนก็ได้ ไม่ต้องระบุหมายเลข คุณยาวหมายเลขไหนคุณซื้อบอกมาเลยนะฮะทำเป็น โต๊ะบนโต๊ะล่างอะไรผมไม่เล่นหวยไม่เป็นอ่ะแต่ทำแบบหวยออนไลน์ใต้ดินทำแบบการเดียวกันแค่นี้หวยใต้ดินก็หาย รายได้มหาศาลเนี่ย ที่ต้องเสียไปจากหวยใต้ดินมันจะกลับ มาที่รัฐบาลโดยอัตโนมัติ กองสลากโดยรัฐบาลเนี่ยก็จะไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย นะฮะเพราะเอกชนมันจะเป็นผู้ดำเนินการเอกชนต้องเป็นผู้รับผิดชอบเอกชนจะต้องเป็นผู้รับสัมปทาน ใช่ไหมฮะไม่ต้องไปทะเลาะกับใครไม่ต้องไปทะเลาะกับไอ้ 8,000 กว่าองค์กรเนี่ย บ้าหรือเปล่า มาทะเลาะกับชาวบ้าน ในยามที่กำลังมีการเลือกตั้งอ่ะ 8,000 กว่าองค์กรนะครับไม่ใช่ 8,000 กว่าคน 8,000 กว่าองค์กรองค์กรละคนก็เกือบหมื่นแล้ว มาทำอะไรในช่วงเวลานี้ จังหวะเวลาโอกาสมันไม่เหมาะ มันเป็นการสะท้อนอะไรผมเข้าใจแหละต้องการที่จะลื้อหวยแต่มันไม่ใช่ลื้อคุณยังไม่ใช่ลื้อเวลานี้ <laughs> มันลื้ออะไรเวลานี้ มันวอนหาเรื่อง มันมีแต่เกมที่เรียกว่าทฤษฎี game theory ก็ negative sum game หรือมันเป็นเกมลบ ใครเขาทำกัน นะใครเป็นคนวางยุทธศาสตร์โอเคต้องการหวยคืนต้องการที่จะมาล้างใหม่ต้องการให้มันตรงใหม่ เดี๋ยวสิ่งที่มันตามมาคือม็อบ ม็อบต่อต้านใครไม่ใช่ต่อต้านกองสลาก มันจะต่อต้านพลเอกประยุทธ์ ยาวไปถึงคณะกรรมการ และก็ยาวไปถึงพรรค พลังประชารัฐ ที่กำลังมีการเลือกตั้ง ซึ่งการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยผมเรียนไว้แล้วมันเลือกมันไม่ถูกที่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะ มาทำในระหว่างนี้โอกาสที่พลังประชารัฐจะแพ้สูงมากโอกาสที่ประชาธิปัตย์จะแพ้ก็มีสูงมากเอาละคะแนนนิยมจะแตกกันเป็นส่วนๆละคราวนี้นะฮะ จำนวนไม่เป็น ล้านสองล้านเหมือนแต่ก่อนในอดีตที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานครมันก็ 4-5 แสนก็ชนะกันขาดแล้วผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมันไม่ควรทำไง ทำในสิ่งที่ควรทำโอ้ยพลเอกประยุทธ์อุตส่าห์ลงไปหาเสียง โอ้ยฝ่ายกุนซือวางแผนจะให้พลเอกประยุทธ์ไปหาเสียงหวังนะไปพบเจอประชาชนแล้วหวังคะแนนนิยมจะกลับมาพลังประชารัฐโอเคจะปล่อยประชานิยมลงไป นะครับทำบัตรประชารัฐเพื่อหวังทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่าเป็นเล่นหวย 8,000 กว่ารายหาเรื่อง นะใครวางยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเรื่องนี้ก็พิจารณาให้ดูนะพิจารณาให้ดีนะวางหลักผิด แล้วเดินเกมแบบนี้ฟันธงเลย เป็น negative sum game แน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
Berbanggailah yang lahir di negara Thai. Berbanggailah negara Thai kita ada empat bahagian. Berbanggailah kita berlada tanah air di panggilan negara Thai.
บ้านเมืองเฮาหุ่งเฮืองปองอยู่ หมู่เหล่า หม เฮา ล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดี เปรมปรีดีใจห้องตนว่าไทย แดนดินที่ใหญ่บ่าใจ ทาสเขา ก่อนนี้มีหลักแดนนับว่า กว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบบอกกลัวภัย คือความเป็นไทยกับหมู่เฮา แต่เหมือนการเก่าชาติเฮาพื้นหอมชาติไทย
เทือกเขาแม่น้ำลำธารปิงวังยมนานเป็นเจ้าพญาล่องลอยไปตามทาราสุขใจนักหนามีคนเรียกถาม ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดี ไอ้หนูมานี่กินข้าวหรือยังมะกรูดมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทย รวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกูแดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
ฝรั่งต่างชาติต่างแดนยังบ่ดูถูกดูแคลนในความเป็นไทย อยากให้ฮักสามัคคีกันไว้เกิดบนแผ่นดินไทยละห่วมใจซอยเหลือ เข้าซ้ำน้ำป่าอาหารฝนตกน้ำท่วมละพากันจุนเจือน้ำใจพวกเฮาเหลียเฟียเกิดมาอยู่ทินฐานละบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเธอธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน Ya ko teko salamo-lamo Tiko warna bedaro Bangsa Thai kita di sini tanah air.